มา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 นี่เห็นบ่ เครือบ่สมบูรณ์หน่วยก็บ่สมบูรณ์ หาทุกมื้อกะได้ทุกมื้อนี่ เครือบ่สมบูรณ์มันได้กลายเป็น หมากบวบ อิมาลาปัดตัง ดูดิ หน่วยน้อย หน่วยบ่สมบูรณ์ เครือบ่สมบูรณ์ อืม อืม อืมที่ไหนอืมอืม อืม เครือบ่สมบูรณ์ สิปนปลาเลยมาหา หาทุกมื้อกะได้ทุกมื้อละ บักบวบ มันสิเป็นหน่วยแนวนี้ เครือบ่สมบูรณ์ เครือบ่สมบูรณ์มันก็ได้สิเป็นการได้บักบวบแนวนี้ล่ะ เป็นมาบวบอี มันร่อนตอนแต่ง บวบอีมาร่อนตอนแต่น หน่วยบ่สมบูรณ์